สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย เอ่อก็วันนี้ไม่ค่อยมีข่าว อะไรเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเดียการจัดพอร์ตนะครับการจัดพอร์ตคริปโตนะครับว่าเราสามารถที่จะเพิ่มผลตอบแทนให้พอร์ตของเราเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่วิธีการกลยุทธ์ที่ผมจะแชร์ ในวิดีโอเนี่ยก็ ก็ไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันจะมันจะ มันจะเป็นไปตามนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้เป็นไปตาม ไอเดียที่ผมจะแชร์อยู่เนี่ยมันต้องการต้องการการ research หรือว่าค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะประกอบกันนะแล้วก็ จริงพอร์ตพอร์ตของเราเองเนี่ยอาจจะแบ่ง หลายพอร์ตก็ได้นะครับอาจอาจจะแบ่งเพื่อจุดประสงค์หลายอย่างก็ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยบางพอร์ต ผมถือยาวไปเลยนะครับห้าปีสิบปีนะบางพอร์ตเป็นระยะสั้นนะ แค่ปีหนึ่ง บางพอร์ตแค่จุดประสงค์ในการซื้อของอะไรบางอย่างเท่านั้นนะครับ แล้วก็บางพอร์ตก็เป็นพอร์ตที่ใช้ปั่นเพื่อที่จะให้เรามีเงินทุนเพิ่มเข้าไปใส่ในพอร์ต พอร์ตระยะยาวของเรานะ ซึ่งพอร์ตที่ผมจะแชร์เนี่ยก็เป็นพอร์ตประเภทนั้นเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับดังนั้นการที่จะเอาวิธีการนี้ไปใช้เนี่ยก็อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ลองเอาไปเป็นเอาไปเป็นไอเดียดูนะครับ ก็ผมลองแชร์ข้อมูลให้ดูนะครับก็คือ กลยุทธ์นี้เนี่ย <coughs> ผมลองทำแบบธรรมดาให้ดูก่อนนะครับแบบกรณีที่เป็นเคสธรรมดาให้ดูก่อนนะ ซึ่งเงื่อนไขก็คือว่า อันนี้ผมลองทำเป็นเงื่อนไขมานะเงื่อนไขก็คือว่าเรามีเงินทุนเนี่ยอยู่ หนึ่งหมื่น บาทสมมติเรามีเงินทุนอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะแล้วก็เรามี coin ที่จะลงทุนเราเลือก เราเลือกที่จะลงลงทุนใน coin อยู่ประมาณห้า coin นะยกตัวสมมติว่าเป็น coin A B C D แล้วก็ E นะครับ เราแบ่งเงินทุน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไป เท่าๆกันในแต่ละ coin นะไปลงเท่าๆกันในแต่ละ coin ก็จะได้ coin ละ สองพัน บาทนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่แต่ละ coin ให้ return สองเท่านะครับสองเท่าเราก็ขายออกมานะครับ เราก็จะได้ เงินเราก็จะได้ ทุนบวกกำไรเนี่ย สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็คือก็คือกำไร หนึ่งหมื่น บาทนั่นหมายความว่าเราได้ประมาณ สอง เอ็กซ์ นะจากเงินทุนของเรานะประมาณ สอง เอ็กซ์ อันนี้เป็น กรณีธรรมดานะกรณี กรณีธรรมดาที่เราไม่ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเยอะนะครับก็ปล่อยแล้วก็ให้มัน return ตามที่มันได้มานะครับ ส่วนกรณีที่สอง กรณีที่สองนะครับก็คือเริ่มต้นด้วย กรณีที่สองเนี่ยเป็นลักษณะที่ ในสมมติฐานที่ว่าเราลงทุนห้า coin นะลงทุนห้า coin ซึ่งแต่ละ coin เนี่ย ให้ผลตอบแทนสองเท่า ในใน timing หรือว่าในเวลาที่แตกต่างกันนะ coin A อาจจะให้ในในตัวอย่างเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ coin A ให้ผลตอบแทนสองเท่าก่อน ตามมาด้วย coin B ตามมาด้วย coin C แล้วก็ coin D แล้วก็ coin E นะ เริ่มต้นก็คือว่า เรามีเงินทุน หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันนะ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันแล้วก็ลง กับทุก coin เอ่อ สองพัน บาทนะครับต่อ coin เอ่อ coin A ให้ผลตอบแทนสองเท่าก่อนนะครับเราก็ขาย coin A ขายตัว coin A มาก่อนได้เงินมา สี่พัน บาท นะ สี่พัน บาทเนี่ยเรากระจายลงทุนใน coin ที่เหลือนะคือ coin B coin C coin D coin E นั่นหมายความว่าเงินทุนใหม่ของเราที่อยู่ใน coin B C D และ E เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น สามพัน บาท สามพัน บาท หลังจากนั้น หลังจากนั้น coin B ให้ผลตอบแทนสองเท่า นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะมีเงินจากจากการที่ได้ผลตอบแทนของ coin B มา หกพัน บาท นะครับเรา หกพัน บาทเนี่ยมาลงที่ coin C coin D แล้วก็ coin E นะครับนั่นหมายความว่าเงินทุนใหม่ที่เราจะมีก็คือ ห้าพัน บาทนะครับใน coin C D E C D แล้วก็ E นะครับ หลังจากนั้น coin C ให้ผลตอบแทน สอง เอ็กซ์ นะครับนั่นหมายความว่าเราจะได้มา เอ่อ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพราะนั้นเราก็จะเพิ่มเพิ่มทุนเรามาอีก เพิ่มทุนเรามากระจายใน coin D และ coin E อีก ห้าพัน บาท นั่นหมายความว่าเงินทุนใหม่ของเราจะเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หลังจากนั้น coin D ให้ผลตอบแทนสองเท่า นะครับดังนั้นเนี่ย ก็จะเป็น สองหมื่น เรา สองหมื่น เนี่ยมาลงทุนที่ coin E นะครับแล้วก็ ต้นทุนใหม่ของเราก็คือจะเป็น สามหมื่น บาท หลังจากนั้น coin E ให้ผลตอบแทนสองเท่า ก็จะเราก็จะได้เงินทุนบวก กำไรประมาณ หกหมื่น บาท ซึ่งถ้าหารจากเงินเงินทุนเริ่มต้นที่เราลงทุนก็คือขึ้นเป็นห้าเท่านะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นนะว่า ถ้าเรา ลงทุนแบบธรรมดาคือปล่อยไว้นะเราก็จะได้ สอง เอ็กซ์ นะเงินทุน หนึ่งหมื่น เราจะได้ สองหมื่น นะแต่ถ้าเกิดเรา เพิ่มการศึกษาอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ เพิ่มการศึกษาอีกนิดหน่อยการหาคอยอื่นๆอีกนิดหน่อยแล้วก็เพิ่มการทำงานที่จะ research ตัว coin อื่นขึ้นมาบ้างเนี่ย จากจาก สอง เอ็กซ์ นะก็จะขึ้นไปเป็น ห้า ห้า เอ็กซ์ นะห้าเท่านะ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งนะซึ่ง บางคนอาจจะ อาจจะมองว่าเป็นมีความยุ่งยากนะมีความยุ่งยากซึ่งก็ต้องแลกกันนะครับเพราะว่า ก็ต้องแลกกันกับผลตอบแทนตอบแทนที่ที่จะได้มากกว่าในกรณีแรกนะก็เราก็จะต้อง เอ่อ research หรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยในแต่ละ coin นะที่เราที่เราจะลงทุน นี่ก็เป็นไอเดียนะครับที่ อยากจะมาลองแชร์กันดูนะครับ อย่างที่บอกก็มันก็ไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าจะได้ตามนี้นะ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆในหลายปัจจัยด้วยนะครับ ตลาดคริปโตยังไงก็มีความผันผวนสูงนะครับ แต่ว่าการที่ได้ผลตอบแทน สอง เท่าในตลาดคริปโตนั้นผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ เราเห็นว่าคริปโตบางตัวก็ ให้ผลตอบแทน ในภายในหนึ่งปีเนี่ยได้มากกว่า สอง เท่านะครับ ได้มากกว่า สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ก็มีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกรณีเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าคอย คอยใดคอยหนึ่งที่เราลงทุนเนี่ยมัน มันให้มันให้ผลตอบแทน สาม เอ็กซ์ นะ สมมติ B ให้ สาม เอ็กซ์ D ให้ สาม เอ็กซ์ นะเราจะ ผลตอบแทนของเราเนี่ยจะขึ้นเป็น แปดจุดหก เอ็กซ์ เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ research แล้วก็หา coin ที่สามารถให้ผลตอบแทน สาม เอ็กซ์ ได้นะครับ แล้วเข้าเข้าซื้อในจังหวะที่ถูกต้องได้นะครับ ซึ่งจริงๆกลยุทธ์การเข้าซื้อ การเข้าซื้อ coin เนี่ย ผมเคยทำไว้นะ สามารถเข้าไปดูใน playlist playlist ตรงนี้ได้นะครับ ผมมีแชร์กลยุทธ์การเข้าซื้อขายอยู่นะ ก็จะสามารถทำให้เรา อย่างน้อยทำให้เรารู้ว่าจังหวะเข้าซื้อจังหวะขายไหนเนี่ย ที่จะเป็นจังหวะที่จะทำให้เรามีมีโอกาสที่จะได้ที่จะซื้อในราคาที่ต่ำแล้วก็มีโอกาสที่จะขายในจุดที่สูงที่สุดได้มากที่สุดนะก็สามารถไปดูได้ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะสำหรับใครที่อยากจะได้ไฟล์นี้นะสามารถ ดาวน์โหลดไฟล์นี้ได้ในใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมใส่แปะลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะ โอเค วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็น Supporter ช่องก็สามารถสมัครได้นะครับ สำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ